ขึ้นซอเป็นการโหมลงขึ้นก่อนเหมือน intro เพลงเข้ามาก่อนแล้วเดี๋ยวจากนั้นเข้าเนื้อก็เป็นการผมเดี๋ยวผมชำเลืองมองละเดี๋ยวทักเลยนะครับตามนั้นเลยนะครับนะ
แมวบ่เล่ตึงบ่ได้กินหนูสถานน้องผู้บนได้มานั่งไกลดีอกดีใจในวันนี้แล้ว สถานน้องน้อยอยู่มาเลเซีย กันว่าใครได้เมียมาแอวบ้านนี้ ละสถานน้องเล่นบอกเธอไอปีเปิ่นอยู่ญี่ปุ่นแดนอาทิตย์อุทัย ว่าน้องมันลีกาและเที่ยวตั้งมาไกล คงเขตประเทศไทยน้องมาจากภาคใต้ละดีอกดีใจอยากส่งขาน้องจัน ปอเลี้ยงพงสะพัดอยู่จังหวัดสงขลาแม่เลี้ยงมันลีกาเปิ่นได้มานั่งข้าง ดีอกดีใจละจะซอยดอกบ้านน้องติวเตอร์อยู่บางแสนชลบุรี บ่ได้ตั้งถามไว้บ่ได้ไปได้มี ก็เป็นใจดีละตึงเปิ้นตึงเจ้าพอมาจากฉะเชิงเทราน้องตอบแต่แล้ว ว่าน้องนำโขงนี่เป็นคนเจียงไฮ้ พี่อย่าได้ถามไปกันเดือน้อยเดือน้อย ละน้องเจือมุกละเจ้าหงคอซอยอยู่จังหวัดชัยนาทแต่ตั้งหนตี ปัญญามางามแต่